สวัสดีครับ วันนี้ลูกค้าเข้ามาที่กรุงเทพนะครับ เพื่อมารับรถ City S บวกปี 2023 ป้ายแดงจากโชว์รูมเลย เพื่อ นำขับกลับนครสวรรค์นะครับ ก่อนกลับลูกค้าก็ขอ ติดตั้งชุดจอ Android ตัวนี้จะเป็นสเปค QLED นะครับ มีภาพคมชัดสวยงามธรรมชาติ พร้อมกล้องหลัง Full HD และกะระยะหน้า Full HD นะครับ พร้อมบันทึกในตัว การทำงานจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวในคลิปจะมีวิธีการให้ดูนะครับ พร้อมทั้งติดตั้ง Honda Walk Away Lock Auto Lock นะครับ เพิ่มเติมเข้าไปด้วยนะครับ เป็นการทำงานกรณีที่กุญแจ เราออกจากรถและไม่ได้กดล็อกรถนะครับ กุญแจห่างจากตัวรถประมาณ 5 เมตร รถจะล็อกอัตโนมัติเองเลยนะครับ ซึ่งเราเพิ่มเติม ในส่วนตรงนี้ให้นะครับ เดี๋ยวเราก็มารับชมนะครับว่าติดตั้งเสร็จแล้วเนี่ย หน้าตาจะเป็นยังไงนะครับ การทำงานเป็นยังไงนะครับ อันนี้เราให้ดูภาพนิ่งประกอบไปก่อนนะครับ การติดตั้งสวยงามนะครับ เข้ารูป กล้องหลัง Full HD นะครับ หรือเป็นกล้องหน้าที่โลโก้นะครับ เห็นบริเวณใต้กันชนหรือมุมอับได้ชัดเจนพร้อมบันทึกในตัวนะครับ คราวนี้เรามาดูกันเลย ติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ กดปุ่มนะครับ เพื่อดูกล้องหน้านะครับ เวลาจะเข้าทางแคบหรือมีเนินมีฟุตบาท มีปูนกั้นนะครับ กดดูก่อนว่ามีสิ่งกีดขวางอะไรบ้าง กดอีกทีปิด คราวนี้การทำงานออโต้ของกล้องหน้านะครับ โดยที่ไม่ต้องกดปุ่มจะทำงานควบคู่กับกล้องถอยหลัง อันนี้จะเป็นกล้องถอยหลัง Full HD หลังจากที่เราเข้าเกียร์ R เรียบร้อยแล้วนะครับ ก่อนที่จะออกเดินทาง เข้ามาที่ N เพื่อที่จะไป D จะตัดสลับมาที่กล้องหน้า 10 วินาที ให้ดูความพร้อมก่อนนะครับ มีลูกบอล มีหิน มีเด็ก มีอะไรหรือเปล่า บริเวณใกล้กันชนนะครับ จากนั้นก็จะเข้าหน้าจอปกตินะครับ ตัวนี้สามารถบันทึกเหตุการณ์ตลอดที่สตาร์ทรถได้ทั้งหน้าและหลังในตัวได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบันทึกลงในเครื่องหรือว่าแฟลชไดรฟ์นะครับ อันนี้เราจะมาให้ดูตัวสเปคเครื่องกันก่อน เป็นเวอร์ชัน12 RAM 4 ROM 64 นะครับ หน้าจอ QLED การปรับตั้งสามารถปรับตั้งให้มันบันทึก ในตัว จอก็ได้ เราจะแบ่งส่วนไว้ให้ หรือว่าเสียบแฟลชไดรฟ์ก็ได้ การบันทึกจะได้เยอะกว่าที่เป็น Memory Card นะครับ ภาพสดละเอียดสวยนะครับเราลองมา test ปุ่มพวงมาลัยก่อนนะครับ เลื่อน track นะครับลดเสียงหน่อยเดี๋ยวจะฟังไม่เข้าใจกัน กดเลื่อน track นะครับ ภาพสดเป็นธรรมชาตินะครับ เดี๋ยวขยายจอดูนิดนึง ลองมากดดูกล้องหน้ากันนะครับ เสียงก็ยังมาตามปกติ โอเค กดอีกทีหนึ่งปิดนะครับ เข้าสู่โหมดหน้าจอปกติจะดู YouTube Google Map หรือว่า Netflix อะไรอยู่ก็ได้ เข้าเกียร์ถอยหลังมีรถมาจอดขวาง เมื่อกี้ยังโล่งๆอยู่เลย เพิ่งมีรถมาปิดท้ายนะครับ ก็ ช่วยบอกได้นะครับ บางทีเผลอถอยไปก็มีเกิดอุบัติเหตุได้เลย เข้าเกียร์ถอยก็จะเห็นว่ารถมันมาตั้งแต่เมื่อไหร่ไม่รู้นะครับตัดสลับมาที่กล้องหน้านะครับ ดูฟังก์ชัน Google Map กันบ้างนะครับ กดค้นหาสถานที่นะครับ เริ่มนำทาง ก็ไม่หน่วงนะครับ แตะปุ๊บก็เริ่มนำทางได้เลย ตัวนี้เป็นสเปคที่มันเป็น Octa Core นะครับ ก็จะมีความลื่นเสถียร
มุ่งหน้าทางเหนือไปยังถนนหมายเลข
แม่นยำนะครับ Google Map แม่นยำ
346 แล้วเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนหมายเลข 346
เสา GPS ตัวนี้ค่อนข้างแม่นนะครับ จับดาวเทียมได้ชัดเจน ส่งผลให้แผนที่มันมีความแม่นยำนะครับ แล้วก็ไม่หน่วงไม่ดีเลย์ มาที่จอหลักนะครับ คราวนี้เดี๋ยวเราลองมาดูวิธีการใช้ Honda Walk Away Auto Lock กันนะครับ ดับเครื่องนะครับ กุญแจพอดีลูกค้าเพิ่งรับรถใหม่จะมีกุญแจ2ดอกจะอยู่ที่เราเลยนะครับ ก็ต้องเอาออกมาเททั้ง2ดอก เพราะว่าถ้ามีดอกใดดอกหนึ่งอยู่ใกล้มันก็จะไม่ล็อกให้นะครับ ปิดประตูนี่ไม่ได้ล็อกนะครับ เราก็เดินห่างออกมา สังเกตตรงไฟเลี้ยวตรงบางโคลนถ้ามันกระพริบก็แสดงว่ามันล็อกแล้วนะครับ ล็อกเรียบร้อยนะครับ การทำงานก็จะประมาณนี้นะครับ ถ้ามาดู